The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันพุธนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ พุธนี้เนี่ยจะขอพูดถึงในเรื่องของเอ่อโครงการโครงการหนึ่ง ซึ่งทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเผอิญมันจบแล้วกำลังจะเปิดรับรุ่นใหม่นะครับ ก็เลยขออนุญาตเล่าถึงโครงการนี้ให้ฟังเผื่อว่าบางท่านที่สนใจนะครับ ท่านอาจจะ เข้าเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ ยังไม่ได้ไปโพสต์ในใน Facebook Page ที่ไหนนะครับณวันที่อัดนะ แต่ว่าวันที่ปล่อยไอ้ คลิปนี้นะครับ จะเรียกว่าปล่อยพอดแคสต์ตอนนี้ก็อาจจะจะจะโพสต์แล้วนะครับ ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ในในในตัวโครงการนี้ด้วยนะครับ เล่าให้ฟังที่มาที่ไปก่อนนะครับ แต่ก่อนในอดีตเนี่ยต้องเรียกว่า ผมต้องขอขอขอบคุณนะองค์กรหลากหลายองค์กรเลยที่กรุณาติดต่อมานะครับออตอนแรกๆก็จะเป็นลักษณะของการเชิญเข้ามาเป็นเป็นคนบรรยายนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่เยอะนะครับท่านเชิญมาหลากหลายมากหลากหลายที่ ถ้าผมมีโอกาสสามารถจะบรรยายให้ท่านได้ ผมก็จะไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาชีพผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเนี่ยผมก็จะให้ให้ priority กับกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ผมไม่เคย cancel class ยกเลิกคลาสไปสอนข้างนอกนะครับ กับองค์กรอื่นนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาพอไปบรรยายมาแล้วเนี่ย สักระยะหนึ่งเนี่ยผมผมเป็นคนที่ชอบเรื่อง OKR นะผมชอบสอนแล้วก็ชอบทำวิจัยเนี่ยผมก็ทำวิจัยเรื่อง OKR หลากหลากหลายงานเลยนะครับไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะเอาผลวิจัยมาเล่าให้ฟังด้วยนะ คือทำไป พอพอจะทำเนี่ยมันก็ต้องไปเก็บข้อมูลกับองค์กรที่เขาใช้ OKR ถูกไหมครับ ก็ย้อนเวลาเออไม่ใช่ย้อนเวลา <laughs> ย้อนกลับไปติดต่อคนที่เคยติดต่อผมไม่มาบรรยายนะ ก็พบว่าองค์กรหลายองค์กรเลยครับที่ตอบกลับมาว่าอาจารย์ครับผมไม่ได้ทำแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกอ้าวทำไมล่ะเสียดายผม ตอนไปบรรยายก็เห็นกระตือรือร้นเห็นแบบตอนนั้นว่าจะทำแน่ๆเนาะบอกมันทำไม่ถูกอะครับอาจารย์ทำไปแล้วมันก็ผิดผิดถูกถูกคืออาจารย์ก็ฟังอาจารย์ก็เข้าใจเนอะแต่ว่าพอทำไปแล้วก็ ไม่รู้ว่ามัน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 ใช่หรือไม่ใช่แล้วก็หลังๆก็เลยเลิกกันไปนะครับ ก็ด้วยความเสียดายด้วยนะว่าแหมส่วนตัวผมผมคิดว่า OKR เนี่ยมันน่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยกับช่วยให้ทุกท่าน ดีขึ้นน่ะนะครับ ช่วยให้องค์กรนั้นดีขึ้นได้นะครับ ก็เริ่มมี approach เข้ามาเยอะพอสมควรว่าอาจารย์อาจารย์รับเป็นที่ปรึกษาให้ไหมล่ะ ถ้าอาจารย์คือบรรยายอาจารย์บรรยายให้ได้แหละ แต่ว่าไม่รู้ทำไม่เป็นน่ะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้หน่อยได้ไหม ผมเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของเวลา อย่างที่ผมเรียนนะ ผมเป็นอาจารย์ full time เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงไม่อยากที่จะใช้เวลาที่มันจะไปเบียดบังงานประจำของผมนะครับ แล้วการที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันมันต้องทุ่มเทนะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำทำไปให้มันจบๆ มันไม่ใช่ไง ถ้าผมเป็นที่ปรึกษาผมก็อยากให้องค์กรที่ผมให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันการเป็นที่ปรึกษาใดๆนะ เพียงแต่ผมมีมีปัญหาเรื่องเรื่องเอ่อเวลาเท่านั้นเองนะครับ ที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่นะครับ เพราะว่าการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันได้เห็นเคสจริง มันได้เอาความรู้ที่เรารู้จริงๆเนี่ยไป apply ใช้ จนมาวันหนึ่งเนี่ยผมมานั่งคิดเนื่องจากมีคนเนี่ยติดต่อเข้ามาเยอะมากเลย ก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า ผมทำเป็นโปรเจกต์เลย แล้วผมนั่งคิดโมเดลเนี้ยแล้วเราคิดว่าน่าจะเป็นโมเดลที่มัน win-win นะครับ คือผมคิดว่าผมทำเป็นโครงการเลย แล้วรับเป็นรุ่น โครงการนี้เรียกว่า OKR Consulting Project เป็นโครงการที่ทำภายใต้คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ คือทำ under คณะเลยนี่แหละนะครับโครงการนี้ทำเริ่มทำตั้งแต่เมษายนปีที่ผ่านมาปีที่แล้ว สองห้าหกสี่ นะครับ ผมรับจำนวนจำกัด เพราะว่าผมอยากจะให้ให้ได้คุณภาพนะ ก็รุ่นหนึ่งเนี่ยก็ หก บริษัทไม่เกินนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจริงๆ ตอนแรกว่าจะรับ ห้า ด้วยซ้ำแต่ว่าเอาละหกก็ก็ก็กำลังดีก็เอาเป็น หก ก็แล้วกันนะครับ ก็มีบริษัทเข้ามาร่วม คราวนี้โมเดลโมเดลซึ่งกำลังจะเล่าเนี่ยเพราะตอนนี้จะเป็นรุ่นที่ สาม แล้วนะครับ โมเดลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือทุกบริษัทเนี่ยต้องส่งตัวแทน ที่ผมใช้ชื่อว่าเป็น OKR Champion OKR Champion คือใคร ถ้าใครฟังรายการ OKR Weekly เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้อยู่เรื่อยๆ คือคนที่จะเป็นคล้ายๆเป็น internal consultant ขององค์กรนั้นนะแปลความหมายว่า OKR Champion จะเป็นคนขับเคลื่อนทำให้เกิดการออกแบบและการใช้ OKR ที่สำเร็จภายในองค์กร เพราะฉะนั้นส่งแชมเปี้ยนมา ให้องค์กรละไม่เกิน สาม คน maximum สาม คน เพราะว่าโดยปกตินะหนึ่งคนเนี่ยน่าจะดูแลพนักงานได้ประมาณสัก สามสิบ คน หรือถึง ห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามคนก็พนักงานหลักระดับหลักร้อยหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ น่าจะเอาอยู่ น่าจะเอาอยู่ แล้วก็องค์กรที่เข้ามาเขาก็เริ่มจากการ ถ้าเป็นองค์กรเล็กก็มีมีคนใช้ OKR ไม่ถึงหรอก เป็นร้อยไม่ถึงหรอก ถ้าเป็นองค์กรใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะเริ่มจากบางแผนกนะครับเขาก็ส่งคนเข้ามา สาม คนนะ อันนี้ก็เป็น requirement อันแรก แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่านะครับว่าแล้วถ้าเกิดคนเป็นพันละอาจารย์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็คราวนี้ คน สาม คนนี้ ในในรุ่นแต่ละรุ่นนะที่เข้ามาเนี่ยผมผมเรียนตรงๆนะว่า คือก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ผมก็อยากจะพูดคุยทำความเข้าใจนะครับว่าเอ่อท่านเข้ามาแล้วเนี่ยท่านต้องการอะไร แล้วสิ่งที่ผมจะให้เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าผมไม่ต้องการเลยนะครับที่ท่านเข้ามาแล้วท่านผิดหวังว่าโอ้อาจารย์ผมอยากได้เครื่องมือในการประเมินพนักงานอาจารย์มาสอน OKR แล้วอาจารย์บอกว่าไม่ได้ใช้ในการประเมิน อย่างเงี้ยมันจะเป็นความล้มเหลวของโครงการคือท่านเข้ามาผิดที่นั่นเองนะครับแล้วนอกจากล้มเหลวว่ามันเสียเงินแล้วท่านยังเสียเวลามามาฟังผมอะไรเยอะแยะมากมายที่ท่านไม่อยากได้ไม่อยากฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทุกกลุ่มเลยนะที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ก็จะมีการนัดประชุมกันก่อน พูดคุยความให้ชัดเจนว่าท่านเข้าใจ OKR แบบไหน OKR ที่ผมจะนำเสนอเป็นแบบไหน มันตอบโจทย์ท่านได้หรือเปล่า เชื่อไหมครับว่าผมสามารถกรอง องค์กรที่ OKR ไม่ตอบโจทย์ได้ออกประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากจากประมาณ สิบสอง ที่อาจจะเหลือ หก ที่อะไรแบบนี้ครับ เพราะว่า ในแต่ละคนก็มีความเข้าใจแตกต่างกัน แล้วก็มีความต้องการแตกต่างกัน ประเภทที่ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับว่า สมัครเข้ามาพูดคุยกันเสร็จ สิ่งที่เขาต้องการคือคือ การประเมินพนักงาน ซึ่งผมบอกว่า หนึ่ง คือ OKR ไม่ได้ใช้ประเมินครับ แล้วจะให้ผมบิดว่าเฮ้ยผมอยากให้ท่านมาเข้าร่วมโครงการใช้ประเมินก็ได้ผมไม่ทำแน่นอนนะครับไม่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 ถูกต้องในเชิงวิชาการ แล้วก็ในเชิงจริยธรรมก็ไม่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องมือที่จะช่วยทำให้ท่านประเมินพนักงานได้ดีนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าถ้างั้นไม่ต้องประเมินหรอกนะมาเข้าโครงการนี้ไม่ใช่ ผมจะบอกท่านว่าท่านไปหาท่านอื่นเถอะที่ที่เก่งเรื่องการประเมินพนักงาน ซึ่งไม่ใช่ผม แล้วหาท่านนั้นมาช่วยจะดีกว่า ถ้า OKR ผมจะเป็นแบบนี้ เราจะเคลียร์กันชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอ เอ็ม ดี ซี อี โอ ของขององค์กรนั้นน่ะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาจะใช้ OKR ทั้งองค์กรเนี่ยก็เบอร์หนึ่งขององค์กรก็ย่อมที่จะ จะจะต้องทราบนะ ถ้าไม่ใช่ เอ็ม ดี ก็เป็นเบอร์สองเนี่ยผมก็จะเช็คว่าผู้บริหารทราบนะ ว่า OKR ที่จะใช้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่ทราบไปคุยกับผู้บริหารก่อนนะ ไม่ใช่ทำไปทำมาแล้วไม่เอานะ เสียดายเวลานะครับ อ่ะก็คุยกันเสร็จ พอเราเริ่มต้นเนี่ย ผมก็ให้ส่งรายชื่อ เชื่อไหมครับว่าทุกรุ่นเลยนะ เกือบทุกรุ่น เกือบทุกบริษัทเนี่ยที่ส่งรายชื่อมาเนี่ยจะเป็นบริษัทจะเป็น เอ็ม ดี กันทั้งนั้นเลย เป็น ซี อี โอ มาลงมาทำเองทั้งนั้นเลยนะ ก็อาจจะมีบางบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ที่เขาอาจจะ อาจจะไม่ถึง เอ็ม ดี แต่ก็เป็นแบบระดับท็อปของหน่วยงานที่ก็จะใช้ OKR เนี่ยแหละเขาเข้ามา get involved เต็มที่นะครับ แชมเปี้ยนจะไม่จำเป็นต้องเป็น เอ็ม ดี อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นพนักงานแต่ละฝ่ายใครก็ได้ที่มีความตั้งใจ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ย assign นะครับมอบอำนาจในการบริหารจัดการเรื่องการทำ OKR ในองค์กรนะครับ เหตุอีกอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมได้พยายามให้แชมเปี้ยนเข้ามา get involved เต็มที่ให้เขามาเริ่มต้นพร้อมๆกับผม ผมเป็นที่ปรึกษาจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าองค์กรที่จะใช้ OKR แล้วก็จะอยู่กับองค์กรได้นานเนี่ย ควรจะเป็นองค์กรที่มีพนักงานเข้าใจ เป็นหลักในการ drive ไม่ใช่ว่าอาจารย์นพดลมาช่วยทำทำเสร็จแล้วพอพออาจารย์นพดลไปก็ทุกคนก็ทำไม่เป็น อย่างนี้ไม่ไม่ work แน่นอน โมเดลนี้ได้รับการพิสูจน์แล้ว อย่างน้อยๆก็ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ ว่า จะเรียกว่าแชมเปี้ยนในในในโครงการนี้ perform ได้ดีเลยทำไมผมถึงรู้ผมก็ดูจาก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะผมทำวิจัยด้วยนะครับ ผมก็ตรวจสอบด้วยว่าพนักงานเขาชอบไหมทำแล้วเป็นยังไง ผมติดตามกับแชมเปี้ยนตลอดเวลานะครับ เท่าที่ผ่านมาผม consider เลยนะ ผมผมสรุปได้เลยนะว่าผมค่อนข้างพอใจ แล้วผมเชื่อว่าไม่มีองค์กรไหนเลยที่จบโครงการนี้ณเวลานี้นะที่เลิกใช้นะครับ ยังทุกคน buy in แล้วก็คิดว่าใช้ได้ใช้เป็นแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ โครงการนี้ก็ผมผมถึงบอกว่าผมอยากให้มันยั่งยืน ผมไม่อยากให้แบบว่าแค่มาเข้าโครงการแล้วเสร็จแล้วก็เลิกกันไปอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ มันต้องเข้ามาทำจริงปฏิบัติจริงนะครับ แต่ว่าก็มีความรู้ไปด้วย คราวนี้ format การเจอกัน ที่ผ่านมานะขอขอเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ มี สอง รุ่นแล้วนะครับ รุ่นแรกก็คือมี หก หก บริษัท รุ่น สอง ก็มี ห้า บริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด บริษัทนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ เพราะว่า มีหลายคนถามมานะครับเพราะกำลังจะเปิดรุ่นที่สามเนี่ยก็จะมีคนถามว่าเอออาจารย์มีบริษัทไหนบ้างพอจะบอกได้ไหม เนื่องจากเพิ่งปิดปิดโปรเจกต์ไปนะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็เลยขออนุญาตทุกที่ไว้ว่าขอเอ่ยนามแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้เอาความลับบริษัทมาบอกนะ แต่ขอเอ่ยนามว่าเออ บริษัทที่เข้าเข้าร่วมโครงการเนี่ยมีบริษัทอะไรบ้างนะเริ่มตั้งแต่รุ่นแรกนะครับก็มีตั้งแต่ เอส ซี บี นะครับก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแต่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งของ เอส ซี บี ไม่ได้ทั้งทั้งธนาคารนะครับมี เอส ซี จี Nexter ก็เป็นบริษัทลูกของปูนซีเมนต์ไทยทำพวกสตาร์ทอัพนะครับ มี Toyota ขอนแก่นนะครับอันนี้ท่านใช้ OKR มา สามถึงสี่ ปีแล้วใช้มานานพอสมควรแล้ว แล้วก็มีคนใช้เยอะด้วยนะครับ ที่อันนี้แหละตอนแรกก็เริ่มต้นจากเล็กๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ขยายใหญ่แล้วแชมเปี้ยนของ Toyota ขอนแก่นก็ไป train train the trainer อีกนะไป train แชมเปี้ยนในในองค์กรของตัวเอง โดยใช้โมเดลที่ผมใช้นี่แหละ ซึ่งซึ่งก็สุดยอดนะผมดีใจมากเลยนะครับ มีมี ดีแลนด์ Property นะครับก็เป็นบริษัทอสังหาที่ก็ได้เข้ามาร่วมเอา OKR ไปใช้ มี Cobra International ก็เป็นบริษัทชั้นนำที่ ทำเรื่องเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์กีฬาทางน้ำนะครับ แล้วก็มี บริษัท ปรินซิรินะครับซึ่งก็เป็นบริษัทอสังหาชั้นนำอีกที่หนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็เป็น หก บริษัทที่เข้าร่วมแล้วก็ผมได้ขอ feedback มานะครับแต่ละบริษัทก็พบว่า happy กับโครงการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าในเรื่องของโครงการ ในรุ่นที่สองเนี่ยก็มี ห้า บริษัทนะครับ บริษัทแรกก็จะเป็นบริษัท มิตรไมตรีการแพทย์นะครับ ก็หลายคนคงเคยได้ยินชื่อนะ มีบริษัท วี ไนน์ นะครับ มีบริษัท วี ไนน์ ก็ทำเรื่องเกี่ยวข้องกับ พวกสายไฟอะไรต่างๆนะครับบริษัท เค เจ แอล นะครับก็ เป็นเรื่องเป็น industry เป็น manufacturing industry นะครับ บริษัท Fastwork อันนี้เป็นสตาร์ทอัพนะครับ หลายคนคงคงคุ้นชื่อนะครับ Fastwork ก็ทำทำกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็บริษัท Aston ก็ขายพวก เครื่อง อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็อันนี้ก็ใช้ OKR มา สามถึงสี่ ปีละนะครับ แต่ว่าก็อยากที่จะมาเรียนรู้นะครับ ก็ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับ คราวนี้ format เป็นยังไงนะครับเออจริงๆ รุ่น หนึ่ง รุ่นสองอ่ะอาจจะมีบางบางเรื่องบางอย่างแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมๆแล้ว format แบบเดียวกัน แต่ขออนุญาตเอามาพูดเป็น format ในรุ่นที่ สาม เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะไปบอกรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง ท่านก็ไม่รู้จะไปรู้ไปทำไมนะครับ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆกัน คือ รุ่นที่สามเนี้ยที่กำลังจะเปิดรับเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ทำในรุ่นที่ หนึ่ง ในรุ่นที่ สอง เหมือนกันนะครับ คือ format ผมจะเป็นแบบนี้นะครับ พอทุกท่านพอผมได้คุยกับ ซี อี โอ คุยกับ เอ็ม ดี หรือคุยกับผู้บริหารระดับสูง แล้วเข้าใจตรงกันแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็จะมี kick kick off meeting เราก็จะมีการวาง plan ล่วงหน้านะครับ โครงการนี้จะใช้เวลา สิบ เดือนนะครับ ใช้เวลา สิบ เดือนเต็ม ใน สิบ เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันแรกสุดนะครับ ในแต่ละเดือนเลยนะ ทุกเดือนเนี่ยเราจะมีนัดเวลานัดกันประจำนะครับ เดือนละ หนึ่ง ครั้งครั้งละ สาม ชั่วโมง เออหนึ่งครั้งครั้งละ สาม ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างผมและ OKR Champion ของแต่ละบริษัท สมมุติว่ามี หก บริษัทเนี่ยแต่ละคนก็จะมีตัวแทนเข้ามา สาม สาม คนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบแปด คนรวมผมด้วยก็ สิบเก้า คน เราจะเจอกันทุกวันอาจจะเป็นที่ผ่านมาคือวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ที่ สอง วันศุกร์ที่ สาม ของเดือนอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ผมจะวางตารางไว้ให้ท่านเลย ท่านจะได้ล็อกตารางไว้ได้เลยว่าวันศุกร์ตอนบ่ายจะเจอกับอาจารย์นพดลนะ แล้วจะอัปเดตผมจะมีคล้ายๆเป็นตารางเลยครับว่าเราจะเริ่มต้น เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เช่น ครั้งแรกจะเรียนรู้เรื่อง OKR คืออะไรนะครับ ให้ให้ แชมเปี้ยนเนี่ยรู้จักแล้วก็เข้าใจ OKR ครั้งที่ สอง ก็เริ่มพูดถึงการดีไซน์การออกแบบ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันผ่านไปทีละทีละ phase เนี่ยมันจะตรงกับสิ่งที่ท่านจะเอาไป implement ในบริษัท เช่น พอเรียนรู้เรื่อง OKR คืออะไรแล้วไปเรียนรู้เรื่องการออกแบบแล้วมันก็คล้ายๆมี assignment แหละ มันคือมีการบ้านแหละที่ ผมก็ให้แต่ละบริษัทไปออกแบบมาครับ ไปเขียน OKR มาโน่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามของแชมเปี้ยนที่จะเจอเวลาไปออกแบบมาแล้วมันเจอคำถาม ถ้าท่านตอบได้ตอบเลย ถ้าท่านตอบไม่ได้ ผมเป็นที่ปรึกษาให้ท่านอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะช่วยตอบเป็น specific case ให้ เวลาเจอกันจะเจอกันพร้อมกันทั้ง หก บริษัทนะครับไอ้ที่ที่เดือนละครั้งเนี่ยจะเป็นการเจอกันทั้งทั้ง หก บริษัท เพราะนั้นเนี่ยเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันบางอย่างที่เป็นปัญหาของบริษัทนี้ อีกบริษัทหนึ่งอาจจะทำแล้วไม่มีปัญหาแล้วเขามี best practice เขาก็จะมาแชร์ ถ้าเขาอยากแชร์ ถ้ามันไม่ใช่ความลับเขาก็แชร์ได้นะครับ ในในส่วนไอ้เรื่องของตัวลงตัวเลขผมไม่ได้บังคับให้แต่ละบริษัทมาแชร์นะ อันนั้นแต่ละแต่ละคนเก็บไว้ได้ของของส่วนตัว แต่ว่า practice วิธีการใช้เนี่ยสามารถที่จะแชร์ได้ เราเราจะเจอกันแบบนี้ทุกทุกเดือนละครั้งนะครับ ครั้งละ สาม ชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลา สิบ ครั้งนะครับ นอกจากนั้นในกิจกรรมที่จะมีนะครับพอพอแต่ละบริษัทเนี่ยเริ่มที่จะใช้ OKR เนี่ยผมจะมีการ survey นะครับผมมีแบบสำรวจว่าใช้แล้วมันมีปัญหาไม่มีปัญหายังไง ผม survey เสร็จแล้วผมจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูภาพทั้งภาพรวมและภาพย่อยของแต่ละบริษัทว่าแต่บริษัทเนี่ยมีจุดแข็งเรื่องไหนจุดอ่อนเรื่องไหนที่ต้องไป fix แล้วตอนจะหมดโครงการเนี่ยผมจะ survey อีกรอบหนึ่งว่ามันมี improvement เรื่องใด มีเรื่องใดที่ยังแย่อยู่ มีเรื่องใดที่ยังต้องทำต่อนะครับ อันนี้มันเป็นงานวิจัยผมเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการ apply เอางานวิจัยเนี่ย มาใช้ ในการทำในแต่บริษัท เพราะนั้นมันมีการวัดประเมินให้ให้ท่านเห็นว่าจุดอ่อนจุดแข็งท่านควรทำอะไรนะครับ ในระหว่างทางก็จะมีการอัปเดตความรู้เรื่อง OKR เฉพาะเรื่องเฉพาะอย่างนะครับ เพิ่มแรงจูงใจภายในเพิ่มยังไงทำยังไงให้คนอยากใช้ OKR OKR ตอบโจทย์เรื่องไหน แล้วผมก็จะพยายามเชิญ guest guest ก็คือผู้รู้ในแต่ละเรื่องที่ผมคิดว่าตอบโจทย์เรื่อง OKR เชิญท่านมาบรรยายนะครับ เชิญเชิญเคสบางคนที่ท่านก็อาจจะมี case study ให้ฟังเชิญเจ้าของบริษัทที่ใช้ OKR แล้วสำเร็จ เชิญ หน่วยงานเจ้าของหน่วยงานหรือองค์กรที่ใช้ OKR แล้ว work มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ซึ่งก็ก็น่าจะทำให้ ทาง OKR Champion ทั้ง สิบแปด คนเนี่ยก็น่าจะได้รับการอัปเดตนะครับ เราก็จะเข้าใจเรื่องนี้ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ ผมจะไปแต่ละบริษัท แต่ว่าเออลืมพูดนะทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นออนไลน์หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเจอกันผ่านออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่บอกเจอกันเดือนละครั้งเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับผ่าน Microsoft Teams นะครับ คราวนี้ ผมจะไปบรรยายออนไลน์เหมือนกันนะครับ ไปบรรยายออนไลน์ให้แต่ละบริษัทนะครับ คนเข้าไม่จำกัดคนในบริษัทนั้นนะ ใครอยากรู้เรื่อง OKR เข้ามาได้หมดเลย ทั้งบริษัทก็เข้ามาได้นะครับ แต่เป็นออนไลน์ อันนี้แพลตฟอร์มไม่ต้องเป็น Microsoft Teams ก็ได้อะไรก็ได้ที่บริษัทใช้อยู่ บางบริษัทใช้ Google Meet ใช้ Google บอกส่งลิงก์มาให้ผม บางบริษัทใช้อะไรล่ะ WebEx ใช้ Zoom ใช้ Microsoft Teams บอกมานะครับ แต่อันที่เจอกันพร้อมๆกันเดือนละครั้งที่เจอกัน สิบแปด คน OKR Champion เนี่ยขอเป็น Microsoft Teams นะครับ เพราะว่ามันต้องเจอเจอพร้อมๆกันนะ คราวนี้ผมไปบรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเข้าใจ ผมยังมีเขาเรียกว่าเป็น private consulting ในแง่ที่ว่าแต่ละบริษัทอาจจะอยากให้ผมเข้าไปให้ข้อคิดเห็นนะครับ อย่างเช่นเขาออกแบบ OKR กันแล้วเนี่ยแชมเปี้ยนยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะคอมเมนต์ยังไง จะให้อาจารย์นพดลไปคอมเมนต์ OKR ของบริษัทให้หน่อยได้ไหม อันนี้นัดแยกได้ใช้ออนไลน์เหมือนกันนะครับ เป็นรูปแบบ private หมายถึงว่าแต่ละบริษัทส่งลิงก์ แพลตฟอร์มที่อยากให้ผมเข้าไปคอมเมนต์น่ะนะครับ จะให้พนักงานในบริษัทมา present แล้วผมคอมเมนต์ก็ได้ อันนี้ให้อีก สอง ครั้งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือครั้งแรกๆแหละที่ท่านเขียนกันเนาะ ผมก็คอมเมนต์แล้วก็ท่านคิดว่าอันไหนไหนขออาจารย์คอมเมนต์อีกรอบหนึ่งก็ก็ยินดีนะครับ อีก สอง ครั้งนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับที่ที่ผ่านมาทำแล้วผมคิดว่ามัน work นะเราก็ดูจากผลวิจัยที่ผมส่งไปให้แต่ละบริษัทช่วยตอบช่วยทำมาเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นโครงการที่ดี ตอนนี้เนี่ยมีแอบมีหลังไมค์มาหาผมสอง สองที่แล้ว เป็น สอง ที่ที่แบบขอจองที่ไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ confirm นะครับ ยังไม่ได้ confirm นะ แต่ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันแล้วกันในรายการนี้แหละ เพราะคิดว่ารายการนี้น่าจะเป็นรายการที่ คนฟังเกี่ยวข้องกับ OKR อยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดมีความสนใจ inbox มาแล้วผมจะส่งรายละเอียดส่งไปให้ท่าน แล้วแล้วถ้าท่านยังสนใจอยู่รายละเอียดผมเขียนรายละเอียดไว้ไว้พร้อม คิดว่าก่อนวันพุธจะพยายามนะจะพยายามเอาลงเพจนะครับ แต่ตอนนี้เพลินงานยุ่งๆเพิ่งเพิ่ง อะไรนะเพิ่งปิดเทอมนะครับ แต่ว่ากำลังออกข้อสอบส่งข้อสอบอะไรเงี้ยมันกำลังวุ่นวายอยู่ก็เลยยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามกันเข้ามาแล้วไม่มีเวลาตอบอีก แต่ตอนนี้คิดว่าพอจะมีเวลาแล้วนะครับ ส่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าเต็มแล้วก็อาจจะต้องรออีกอีกอีกระยะหนึ่งเลยแหละ กว่าผมจะเปิดอีกนะครับ เพราะว่าด้วยด้วย capacity ที่จำกัดนะครับ อย่างที่อย่างที่เรียนนะครับว่ามันไม่ได้เปิดทีเดียวแบบ ยี่สิบ รุ่นพร้อมกันได้นะ เพราะว่าผมก็อยากให้เรียนกับผมนี่แหละ ก็คือเจอตัวกันเต็มๆนี่แหละนะครับ ก็ก็ ถ้าถ้าเยอะมากผมก็โฟกัสได้ได้น้อยนะครับ ผมก็น่าจะต้องมี limit นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ กับอีกเรื่องหนึ่งคือการอัปเดต Personal OKR นะครับ ที่ทำทุกเป็นประจำทุกวันพุธนะ อ่ะอันแรกนะครับ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือให้จบสะสมตั้งแต่ต้นปี ต้นไตรมาสที่ หนึ่ง จนถึงปลายไตรมาสที่สองเนี่ยหกสิบ เล่ม อ่านได้ ห้าสิบสาม เล่ม week ที่ผ่านมาไม่มีอัปเดตเลยนะ week ที่แล้วก็ ห้าสิบสาม week นี้ก็ ห้าสิบสาม แต่โน้ตไปนิดนึงนะเอ่อตอนนี้ผมอัดเร็วไว้นิดนึง เพราะว่ามันมีภารกิจก็ก็เลยต้องอัดเผื่อไว้ เพราะฉะนั้นมันยังไม่เต็ม week สักทีเดียวนะครับ น่าจะจบสักเล่มแหละ แต่ว่าเอาเอาเอาอัปเดตล่าสุดกันแล้วกัน ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ ห้าสิบสาม เล่ม Key Result หนึ่งจุดสอง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สองใน ยี่สิบหก เล่ม ก็ สิบเอ็ด เล่มเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนนี้อัดเร็วไปนิดนึงนะครับอัดเร็วไปนิดนึงแต่ว่าเอาละก็อัปเดตล่าสุดก็อย่าง สิบเอ็ด เล่มนะครับ Key Result หนึ่งจุดสาม ส่ง paper ไป Journal สาม paper ก็ยังส่งไปหนึ่ง paper อยู่ เดี๋ยวตรวจข้อสอบเสร็จน่าจะปิดเทอมเต็มๆเนี่ยน่าจะลุย paper ที่ สอง ได้เลยนะครับ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนี่ครับ Key Result สองจุดหนึ่ง ตีพิมพ์หนังสือ สอง เล่ม เล่มแรก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละอีก สองสาม วันน่าจะปิดเล่มได้นะครับ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่นห้าพัน ดาวน์โหลดต่อวันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ดาวน์โหลดต่อวัน เพิ่มขึ้นจาก week ที่แล้วนะ week ที่แล้วคือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเก้า นะครับ ก็ถือว่าก้าวหน้านะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามด้วยนะครับ Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งให้ได้สะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สองเนี่ยหกร้อยกิโลเมตร ตอนนี้วิ่งไปได้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหก อันนี้ช้าช้าเยอะเลยนะครับ แต่ก็เอาเหอะผมก็ยังวิ่งต่อนะครับ Key Result สามจุดสอง มีน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ตอนนี้ แปดสิบจุดหก ลดลงจาก week ที่ผ่านมาคือ แปดสิบจุดแปด แต่ลดลงนิดเดียวนะครับ ก็ก็ยังดีกว่าดีกว่าเพิ่มเนาะนะครับ Key Result สามจุดสาม มีเวลาอยู่กับครอบครัวสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สองเนี่ยห้าสิบ วัน ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้า วัน อันนี้ on track นะครับ ก็อันนี้อัปเดตล่าสุดนะ อย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าที่ผมมาอัปเดตเนี่ย เจตนารมณ์หรือความตั้งใจผมคือ ผมอยากให้ท่านลองทำดูบ้างนะครับ ท่านจะเห็นว่าพอทำแล้วบางทีมันก็ก้าวหน้าไปนะ บางบางข้อไม่ก้าวหน้า แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมไม่มีอัปเดตนะ ไม่เขียนเป้าไว้เลยนะ ไม่ได้ทำเลยแหละ เชื่อผมเถอะนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.